ครูจะว่าครูขออนุญาตใช้คำนี้นะทุกครั้งนะครับ วันนั้นก็เช่นกันครูก็ใช้คำนี้แล้วก็พูดออกไป นะครับ เพราะวันนี้ก็เลยมาขอโทษพวกเรา ทีมงานคุณทุกท่านครับที่ครูใช้คำนั้นขออนุญาตใช้ว่ากระเทยวันนั้นนะที่ครูพูดนะครับก็ขอโทษพวกเราด้วย ที่ใช้คำนี้ไปและคำที่สอง นะที่ครูพูดก็คือ ระเบียบเข้ม ระเบียบหนัก ถ้าอยู่ไม่ได้อึดอัด ก็ให้ย้ายไปเรียนที่อื่นที่มันเบากว่านี้ คำนี้ครูพูดจริง นะ แล้วก็ขอโทษพวกเราด้วยที่ครูได้พูดออกไป นะครับ อันที่สามครับ ขอสีขาวคืนให้ครูครูขอสีขาวคืนให้ครู นะครับ เพราะวันนั้นครูวันพฤหัส เช้าวันพฤหัสครูนัดประชุมคุณทั้งทุกท่าน ในวันศุกร์แต่ไม่มีใครมาประชุมเลย แต่ในเพจที่เขาลง เขาว่าเขามาประชุมกับครูพอมาประชุมแล้วครูค้นกระเป๋าและยึดเครื่องสำอาง ไม่มีใครมาและครูไม่ยึดของใคร ขอสีขาวคืนให้ครูด้วย 3,600 คนนี้ส่วนข้างนอกศิษย์เก่าครูไม่แคร์แคร์พวกเราเท่านั้น ว่าขอความบริสุทธิ์ให้ครูด้วย นะครับ เช้านี้ ฝากพวกเรานะครับรักสถาบัน รักที่รักบ้านของตัวเองอย่าเผาบ้านของตัวเองอย่าทำลายบ้านของตัวเองฝากนะครับสวัสดีครับ สิ่ง ที่กับผมพูดไปนะในวันพฤหัส ที่พูดไปกับเด็กอาจจะทำให้เด็ก กลุ่มทุนนี่อาจจะไม่พอใจนะครับซึ่งจริงๆแล้วนะครับในความผูกพันของครูกับลูกๆนะครับผูกพันกัน แนบชิดสนิทนะครับแล้วก็ช่วงเวลาที่ผมทำงานมา30 ปีความใกล้ชิดครูนี่ ผมจะอยู่ในฝ่ายปกครองตลอด นะครับเรื่องของการว่ากล่าวตักเตือนดุด่าเด็กเป็นเรื่องธรรมดา นะครับ เป็นเรื่องธรรมดา แต่เนื่องจากวันนั้นอาจจะเป็นคำที่ไม่เหมาะสมนะครับวันนี้ก็จึงได้เกิด ในการพูดหน้าเสาธงวันนี้นะครับแต่ในช่วง 30 ปีที่ผ่านมาผมได้สร้างเด็กนะว่าจะเป็น โดยเฉพาะโรงเรียนนี้ นะกาฬสินธุ์วิทยาสารเรานี่นะสร้างเด็กให้เป็นผู้ที่ มีระเบียบวินัย สร้างเด็กให้เป็นผู้ที่ มีความอบอ้อมอารีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ได้ดิบได้ดีเป็นข้าราชการมากมาย ลูกศิษย์ลูกหานะครับมากมายนะเพราะฉะนั้น ถ้าสิ่งไหนที่ พูดในวันนั้นนะบางเรื่องไม่ใช่เรื่องจริง ที่ออกไปยังชุมชนนะไม่ใช่เรื่องจริงนะเพราะว่าคนที่ลงเพจเขาอาจจะเติมแต่งเสริมเติมแต่ง นะลงไปเพื่อ
อย่างเช่นอะไรครับอย่างเช่นอะไร
อย่างเช่นที่บอกว่าคุณครูไปค้น เครื่องสำอางเด็กเราก็ยึดไม่เคยมี ไม่เคยทำนะครับ
ในการแชร์โดยที่ไม่ได้มีการถามไถ่เนาะในโรงเรียน คุณครูของเราทุกคนน่ะมีความตั้งใจที่มีความปรารถนาดีต่อลูกนักเรียน ก็เกิดความเสียใจอยู่ เสียใจอยู่ว่าทำไมไม่เข้ามาคุยกันทำไมไปลงก่อนที่จะมีการแก้ไขปัญหานั้น ซึ่งคุณครูได้หลายท่านก็น้อยใจ ไม่รู้ว่า ในสังคมมองภาพของเราเป็นยังไง ซึ่งเรามีความตั้งใจที่จะดูแลลูกๆนักเรียนทุกคนเท่าเทียมกัน ค่ะไม่มีเจตนาที่จะ เหยียดเพศ เพราะว่านักเรียนทุกคนอยู่ที่นี่ เราถือว่าเป็นลูกของเราทุกคนหมด เช่นเดียวกัน มีการยืดหยุ่นให้ เพราะว่าได้คุยในที่ประชุมของ คุณครูที่ประชุมของผู้ปกครองนักเรียน ในกรณีที่เด็ก เพศที่สามเนาะ ต้องการที่จะไว้ผมยาว เพื่อที่จะทำกิจกรรมในเรื่องของดนตรีนาฏศิลป์ที่มีความจำเป็นที่จะต้องไว้ผมยาว โรงเรียนได้อนุญาตให้นักเรียนนั้นไปหาคุณครูที่ปรึกษา เพื่อที่จะกำกับดูแลและรับรองในการที่จะแต่งตัวแบบนี้ เพื่อที่ เราจะพิจารณาเป็นรายๆไป ซึ่งสิ่งนี้เราก็เปิดทางให้กับลูกนักเรียนอยู่ ไม่ได้ปิดกั้นค่ะ เพื่อที่ให้เขามีความสุขในการที่จะมาเรียน เพื่อที่จะให้เขาอยู่กับเพื่อนๆได้อย่างมีความสุข และที่สำคัญนั้นเราถ้าเด็กในกลุ่มนี้ ไปเป็นเด็กกิจกรรม เขาก็จะมีคุณค่าแล้วก็มีความสำคัญในโรงเรียน เพื่อนๆก็จะ รักและ ร่วมกิจกรรมกับ เพื่อนได้อย่างมีความสุข อันนี้คือเจตนาของเราเป็นแบบนั้น